สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับสำหรับกาบอลกับมิสเตอร์ X นะครับประจำวันอาทิตย์หนึ่งพฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับผมไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเลสเตอร์นะครับคู่นี้เนี่ยสเปอร์ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะครับสเปอร์นะครับตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับมีแต้มตามหลังอาร์เซนอลอยู่สองแต้มนะครับกำลังลุ้นพื้นที่ แชมเปี้ยนลีกนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่ง และก็แพ้หนึ่งเกมล่าสุดของสเปอร์นะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่เลสเตอร์เองค่อนข้างจะ ลอยตัวนะครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับห้านัดหลังสุดในเกมลีกเนี่ยชนะนัดเดียวและก็เป็นการเสมอสาม และก็แพ้หนึ่งเกมล่าสุดของเลสเตอร์นะครับในเกมลีกเนี่ยเล่นในถิ่นเสมอกับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและก็เลสเตอร์เองในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเล่นเกมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับและก็เสมอกับโรม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ยสเปอร์เองสภาพทีมค่อนข้างพร้อมนะครับเพราะว่าจะไม่มี พวก ตัวเดิมๆนะครับอย่างซาคิโอเลเกรอนเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบลงเล่นไม่ได้แต่ก็ยังมีไรอันซักเซยองนะครับลงเล่นแทนนะครับขณะที่ตัวผู้เล่นอื่นๆที่ลงไม่ได้นะครับก็มีโอลิเวอร์สคิปนะครับจาเซตแทนกันก้าและแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับขณะที่ทางด้าน เลสเตอร์เองเนี่ยเกมเนี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอย่างแน่นอนนะครับโดยตัวสำรองวันที่เสมอโรม่าอย่างคาก้าโซจิชูนะครับอาโยเซ่เปเรสฮาวิบานและแพสันดาก้าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างนะครับโดยจะมีเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดิสันเนี่ยเป็นสองตัวรุกสำคัญที่จะลงล่าตะข่ายในเกมเนี้ยแต่ผมยังดูว่าเกมเนี้ยสเปอร์เองเน้นเต็มที่นะครับขณะที่เลสเตอร์เองอาจจะยังมีพะวงในเกมยุโรปกลางสัปดาห์นะครับและยิ่งเลสเตอร์ลอยตัวแล้วความมุ่งมั่นของสเปอร์เต็มร้อยและก็เกมรุกของสเปอร์ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนเดยันคูลูเซสกี้ซนฮึนมินผมยังดูว่าเม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่สองเท่านั้นเองคู่นี้ให้ต่อไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสวัสดีครับ